ตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวซึ่งตอนนี้ทางธนาคารธกสโอนไปแล้วรอบแรกงวดที่หนึ่งตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาและในส่วนของงวดที่สองนะคะก็คือรอบที่หนึ่งงวดที่สองบอกว่าจะมีการโอนวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ล่าสุดธกสแจ้งในส่วนของการโอนเงินยังไม่มีความพร้อมให้เกษตรกรรอทางครม.อนุมัติวงเงินเพิ่มเติมเข้ามาถึงจะมีการโอนได้ถือว่ามีปัญหาเยอะจริงๆนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในครั้งนี้วันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งในการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้รอบที่หนึ่งงวดที่สองของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวรายละเอียดวันนี้มีมาฝากถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้รายละเอียดเป็นอย่างไรเรามาตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ จะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปตามในส่วนของโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวตอนนี้ติดตามในส่วนของเพจพืชเศรษฐกิจไทยนะคะขอบคุณข้อมูลข่าวสารที่ทางเพจอัพข้อมูลลงค่ะแล้วก็แจ้งข่าวกับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวตอนนี้ประกันรายได้ชาวนานะคะพางงกันหมดเลยค่ะในส่วนของการจ่ายเงินของทางธนาคารธกสงงในส่วนของการขึ้นทะเบียนในส่วนของเกษตรกรแล้วก็แจ้งการเพาะปลูกแล้วนะคะแล้วก็แจ้งการเก็บเกี่ยวแล้วแต่ว่ามีการเช็คสถานะในเว็บไซต์กลับว่างเปล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำให้เกษตรกรงงและอยากทราบคำตอบปัญหาตรงนี้วันนี้ Esan Zap มีคำตอบเราไปตามถึงปัญหาต่างๆว่าโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปัญหาเยอะจริงตามที่เป็นข่าวหรือเปล่าไปตามกันค่ะยังคงเป็นปัญหากันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมและมาอีกหนึ่งปัญหาแล้วสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหลังแจ้งมีการลงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ทำการแจ้งปลูกข้าวตามวันเวลาที่กำหนดแต่เมื่อเช็คเข้าไปในระบบของทางธนาคารธกสเพื่อตรวจสอบสิทธิ์กลับไม่พบว่ามีการข้าวซึ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรสับสนไม่ใช่น้อยนะคะว่าตกลงตัวเองได้เงินในส่วนของประกันรายได้จ่ายส่วนต่างได้หรือไม่ได้และต้องทำอย่างไรวันนี้มีคำถามในส่วนของปัญหาเกิดขึ้นนะคะบางรายสอบถามขึ้นมาว่า ได้เข้าไปตรวจสอบที่เกษตรอำเภอพบว่าเกษตรอำเภอส่งรายชื่อไปให้เกษตรกรท่านนั้นแล้วแต่ระบบไม่ปรับซึ่งแสดงถึงการทำงานที่ล่าช้ามากเพราะเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวได้เงินเงินงวดแรกนะคะส่วนใหญ่แจ้งปลูกก่อนเดือนกรกฎาคมทั้งสิ้นค่ะถ้าหากคุณผู้ชมเป็นแบบนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะส่วนปัญหาที่สองนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตัวเองได้เงินหรือไม่ได้เงินได้ผ่านเกณฑ์หรือว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะคะเนื่องจากว่าเว็บไซต์ไม่อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการลงทะเบียนในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะสามก็คือปัญหาที่ยอดฮิตอีกปัญหาหนึ่งก็คือการคาดการณ์งบประมาณที่พลาดส่งให้มีการชะลอการจ่ายงวดที่สองนะคะก็คือรอบที่หนึ่งงวดที่สองนี่แหละทั้งที่การเข้าถึงราคาไม่ยากเลยอีกทั้งมีคนในหน่วยงานมากมายกลับไม่สามารถคาดการณ์ในส่วนของการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้รอบที่หนึ่งงวดที่สองได้ค่ะแต่ปัญหาเหล่านี้นะคะเราก็ยังคงต้องรอดูก็คือไร่ละห้าร้อยไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งจะจ่ายในรอบแรกก่อนนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่ทราบเลยว่าจะจ่ายวันไหนจะอนุมัติอย่างไรและพี่น้องชาวนาก็คงต้องรอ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 กันต่อไปอีกนะคะคุณผู้ชมเอาละค่ะถ้าใครมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถร่วมแชร์ในช่องได้นะคะในส่วนของ การจ่ายเงินประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาซึ่งตอนนี้มีปัญหาที่พบแล้วก็ชาวนางงกันว่าตนเองขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมไปถามที่สำนักงานเกษตรแล้วแล้วก็แจ้งการปลูกแล้วแจ้งการเก็บเกี่ยวแล้วแต่เมื่อเข้าไปเช็คที่เว็บไซต์ของทางธนาคารธกสกลับบอกว่าว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยบางคนก็ขึ้นอยู่สถานะรอถ้าสถานะรอนี่ก็คือรอการโอนเงินนะคะคุณผู้ชมเมื่อมีข้อความข่าวออกไปจากทางพืชเศรษฐกิจไทยนะคะที่อีสานแซ่บเข้าไปตามนะคะก็ได้มีเกษตรกรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามามากมายต่างนานาทัศนคติกันได้งวดที่หนึ่งไปแล้วก็ดีใจไปค่ะแต่คนที่ได้งวดที่สองนี่ต้องรอรอรอแล้วรออีกยังพอมีหวังอีกต่อไปหรือเปล่าคะค่าเก็บเกี่ยวงงค่ะแบบนี้เหมือนกับว่าเราไม่ได้ขึ้นทะเบียนสถานะของเราเป็นแบบนี้จะได้เงินหรือเปล่าคะเอาละค่ะถ้าหากคุณผู้ชมเป็นแบบนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะหรือว่า ร่วมแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเรามาติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมว่าในส่วนของการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้งวดที่สองว่าจะจ่ายเงินวันไหนซึ่งทางรัฐบาลต้องรอการอนุมัติครม.ในส่วนของการเพิ่มวงเงินอย่างไงแล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละห้าร้อยบาทก็ต้องมาตามกันอีกอีสานแซ่บจะพยายามติดตามข้อมูลข่าวสารในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมาให้พี่น้องอย่างต่อเนื่องถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซ่บเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ